อุ๊ยคุณดูสิ วันนี้น่าจะเป็นวิญญาณแม่มด นางในจากราชวงศ์เกาหลีแน่ๆเลยอะเพราะว่าคุณรัตดาเคยบอกว่าแม่นมาก
อ๋อเหรอเออก็น่าจะใช่นะ
ถ้างั้นน่ะวันนี้ก็เป็นความโชคดีของเราแล้วล่ะ
โอไฮโอโกไซมาส
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ลูกครึ่งญี่ปุ่นมั้ง
เฮ้ย
แม่ แม่เลิกหลอกคนอื่นได้ปะ
ฉันไม่ได้หลอก
ก็เนี่ยแม่หลอกอยู่ชัดๆนางในเกาหลีอะไรพูดฮัวไคโยไซมัสอะนั่นมันของญี่ปุ่นแม
โอ่้ยวุ้นแปลภาษามันทำงานไม่ทัน บุตรแต่ฉันไม่ได้หลอกจริงๆนะแกฉันมีเซนส์จริงๆแกไม่เชื่อก็เรื่องของแกสิแต่คนอื่นเขาเชื่อ
ผมไม่อยากให้แม่ไปหลอกเอาเงินเขาแบบเนี้ย อาชีพอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ฉันไม่เคยไปหลอกเอาเงินใคร หลอกที่ไหนเขาให้ฉันตามกำลังศรัทธาฉันไม่เคยเรียกเขาเลยสักบาทนึง แล้วนี่มันก็อาชีพของฉันไออาชีพร่างทรงเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตของฉัน แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์มันก็เลี้ยงแกตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ได้แม่ แต่งขนาดนี้ไม่ช่วยเลยมั้งแม่
เออ
แล้วลูกค้าแม่มากี่โมงอะ
ตอนนี้นี่แหละ เดี๋ยวก็มา
ขอโทษนะครับ บุตร
ก่อน